สวัสดีครับ พบกับครูกอล์ฟเด้อจ้าสำหรับในคลิปนี้ครับครูกอล์ฟก็จะมานำเสนอสื่อสาระดีๆนะครับที่เป็นประโยชน์กับทั้งตัวนักเรียนแล้วก็ในส่วนของผู้ที่สนใจในเนื้อหาของรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้ครูกอล์ฟจะมานำเสนอในเรื่องอะไรนั้นไปติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลย วิธีการทางประวัติศาสตร์เป็นวิธีการที่ศึกษาเรื่องราวในอดีต โดยแบ่งเป็นขั้นเป็นตอน ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การกำหนดหัวเรื่องที่จะศึกษา สอง การรวบรวมข้อมูลหรือหลักฐาน สาม การประเมินคุณค่าของข้อมูลหรือหลักฐาน สี่ การวิเคราะห์ การสังเคราะห์ และจัดหมวดหมู่ข้อมูล ห้า การเรียบเรียงและนำเสนอ สรุปง่ายๆเลยก็คือ วิธีการทางประวัติศาสตร์นั้นมีอยู่ ห้า ขั้นตอนนั่นเอง ในขั้นตอนที่หนึ่งครับคือการกำหนดหัวเรื่องที่จะศึกษาครับ หากต้องการอยากจะรู้ประวัติศาสตร์ในเรื่องเรื่องใดนั้น เราจะต้องใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ในขั้นที่หนึ่งก่อน คือเราจะต้องกำหนดหัวเรื่องที่เราจะศึกษาเรื่องราวที่เราอยากจะรับรู้รับทราบ ในส่วนของเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีต ขั้นนี้ก็จะเป็นในส่วนของการศึกษาเรื่องราวในประวัติศาสตร์ ซึ่งเราเกิดความสงสัยนั่นเอง ดังนั้นเราต้องกำหนดหัวเรื่องที่จะศึกษากันก่อนนะครับ ต่อมาเมื่อเรากำหนดหัวเรื่องที่จะศึกษาแล้ว เราก็ต้องออกไปหาข้อมูลนะครับ หรือว่าการรวบรวมหลักฐาน การรวบรวมข้อมูลเนี่ย คือการรวบรวมหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่จะศึกษา ซึ่งมีหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร และหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ไม่ว่าจะเป็นชั้นต้นชั้นรอง ชั้นปฐมภูมิทุติยภูมิอะไรก็ตามแต่ เราจะต้องไปหาข้อมูลหรือไปหาหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราจะศึกษานั่นเอง ซึ่งจะสอดคล้องไปยังหัวข้อที่หนึ่งคือการกำหนดหัวเรื่องที่จะศึกษา ต่อมาเมื่อเราได้ข้อมูลแล้ว เราต้องมาประเมินคุณค่าของหลักฐาน การประเมินคุณค่าของหลักฐานนั้นก็คือ การหาว่า หลักฐานที่เราได้มาเนี้ย มันเป็นของจริง มันถูกต้องหรือไม่ ในขั้นนี้เขาเรียกอย่างหนึ่งว่าการตรวจสอบหลักฐานนั่นเอง ซึ่ง การประเมินคุณค่าของหลักฐานเขาจะเรียกอย่างหนึ่งว่าการวิพากษ์วิธีทางประวัติศาสตร์ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองวิธีดังต่อไปนี้ หนึ่ง คือการประเมินคุณค่าภายนอกหรือวิพากษ์ภายนอก สอง การประเมินคุณค่าภายในหรือวิพากษ์ภายใน ในส่วนของการประเมินภายนอกนั้นก็คือเป็นขั้นตอนที่จะ พิจารณาเริ่มแรกว่าหลักฐานที่ได้มานั้นเป็นของจริงหรือของปลอม หรือหลักฐานที่กล่าวกันว่าบุคคลนั้นเขียนขึ้นหรือทำขึ้นแท้จริงแล้วเป็นเช่นใด ส่วนวิการวิธีการวิพากษ์ภายในหรือประเมินคุณค่าภายใน เป็นการประเมินคุณค่าของหลักฐานนั้น ว่าจะให้ข้อมูลอะไรแก่เราบ้าง นะครับ หรือข้อมูลนั้นให้น้ำหนักหรือความน่าเชื่อถือได้มากน้อยเพียงใด เราจึงต้องตรวจสอบ ขั้นนี้จึงเรียกว่าตรวจสอบหลักฐาน หรือประเมินคุณค่าของหลักฐานนั่นเอง ต่อมาเราก็จะทำการวิเคราะห์ สังเคราะห์และจัดหมวดหมู่ข้อมูล เมื่อเราทราบว่าหลักฐานนั้นเป็นของจริงแล้วนะที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นของจริงหรือมันถูกต้องแล้วนะครับให้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง หรือความจริงในประวัติศาสตร์ที่เราจะศึกษานะครับ เราจะต้องวิเคราะห์ข้อมูลหรือข้อสนเทศในหลักฐานนั้นว่าให้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์อะไรบ้าง ข้อมูลนั้นมีความสมบูรณ์เพียงใด หรือข้อมูลนั้นมีจุดมุ่งหมายเบื้องต้นอย่างไร มีจุดมุ่งหมายแอบแฝงอย่างไร มีข้อมูลที่มีความยุติธรรมหรือไม่ จากนั้น เราจึงนำข้อมูลทั้งหลายมาวิเคราะห์และจัดหมวดหมู่ข้อมูลนั่นเอง นะครับ เช่น ความเป็นมาของเหตุการณ์ สาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นั้นๆว่ามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร แล้วก็ผล เป็นเช่นไร นี่คือการวิเคราะห์สังเคราะห์และจัดหมวดหมู่ข้อมูล เมื่อเราทำการวิเคราะห์สังเคราะห์และจัดหมวดหมู่ข้อมูลแล้วถือว่าเป็นการรวบรวมหลักฐานเรียบเรียงและก็นำเสนอ เป็นขั้นตอนสุดท้ายของวิธีการทางประวัติศาสตร์ ซึ่งมีความสำคัญมากครับ โดยผู้ศึกษาประวัติศาสตร์จะต้องนำข้อมูลทั้งหมดมารวบรวมและเรียบเรียงหรือนำเสนอให้ตรงประเด็น หรือหัวข้อที่ตนนะครับสงสัย ต้องการอยากรู้เพิ่มเติมทั้งจากความรู้เดิมและความรู้ใหม่ รวมไปถึงความคิดใหม่ๆที่ได้จากการศึกษาในครั้งนี้ ซึ่งเท่ากับเป็นการรื้อฟื้นหรือจำลองเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่อย่างถูกต้องและเป็นกลาง นี่ก็คือขั้นตอนที่สำคัญอีกหนึ่งขั้นตอนเช่นเดียวกัน สรุปง่ายๆเลยก็คือวิธีการทางประวัติศาสตร์มี ห้า ขั้นตอนนั่นเองครับ
ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับครูกอล์ฟด้วยเด้อจ้า